ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TriggerSS กันอีกครั้ง และในส่วนผมก็มีเวลาแล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งก็โดยดูในชุมชนได้นะครับว่าทำไมสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ โอเคมาวันนี้เรามาเล่นแบบ Anime Vanguard กันนะครับ เป็น map ใหม่ที่ผมรอมานานมากๆเลยนะโอเคมาเริ่มต้นมานะครับ ผมก็เลือกเป็นโกคูมาก่อนเลยนะกันนะครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นตัว A ที่ดีนะ ซึ่งเกมก็ผมก็รอมันเปิดมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นะครับ นั่นก็คือการเดินสำรวจ map ก่อนนะครับว่ามีอะไรตรงนี้เป็น emote collection นะครับ อันนี้คืออะไรก็ไม่แน่ใจsummon อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ ascension เป็นการเพิ่มดาวนะครับผม ซึ่งผมตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ดูใครเลยครับ พอเกมเปิดก็มาดูเลยตั้งแต่วันแรกก็ตรงนี้เป็นโค้ดโอเคครับ มาถึงผมก็จะเริ่มใส่โค้ดก่อนเลย ซึ่งตอนที่ผมอัดนะครับเป็นอัดวันแรกนะ ซึ่งก็จะมีแค่2โค้ดเท่านั้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ใส่โค้ดอะไรเสร็จเรียบร้อยมาครับ เริ่มสุ่มกันเลย โอเค ก็แนะนำก่อนนะครับ มาดูกันว่าการสุ่ม2รอบเราจะเกิดหรือเปล่า ซึ่งขอเป็นซอนจิงงูแล้วกันนะครับ โอเคอุ้ยเสียงคล้ายๆกับ AA เลยนะครับ คิดถึงจัดเลยครับเกม Anime Adventure เกมที่โคตรสนุกนะตอนนั้น โอ้โห มาถึงแลหมด โอ้โห ดูมันให้ครับ มาครั้งสุดท้าย ก่อนจะไปลุย story กัน สุ่มชึบแลล้วนครับ epic อุ้ย อิทาจิมาครับ มาเลยครับ มาถึงก็ได้อิทาจิเลยนะครับ แค่2ครั้งเท่านั้นนะ โอเค ก็มาที่ collector ก่อน แล้วก็มีเคลมครับ ต้องรอดูเคลมมัน อุ้ย ได้เพชร สวยครับเกมนี้ โอเค ตรงนี้ก็เป็น trade เนาะ แล้วก็นี้เป็น Evo Crafting quest อะไรก็โอเคอยู่นะครับ ผมว่านี่มีสะสมด้วยนะครับ แล้วก็ quest ผมว่าดีเลยมี achievement ด้วย โอเค ไปครับเราไปลุยกันต่ออันนี้มี group reward ก็ขออนุญาตไป group reward ก่อนนะครับ โอเคครับ ยังมีโอกาสอีก 10 รอบนะครับ ได้จากการไป favorite game แล้วก็เข้ากลุ่มมาขอดีๆครับรอบนี้รู้สึกเหมือนจะเกลืออีกแล้ว ได้คีรัวมาอุ้ย สวยครับสปีดวากอนได้ตัวทำตังมาแล้ว โอเค ไปลุยกันต่อเลยครับที่ story โอเคครับ เราเข้ามาในด่านกันแล้ว ผมก็วางโกคูไปก่อนเลยนะครับ ซึ่งด่านนาเมกก็โอเคทางก็ดูง่ายอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็น passive ตัวละครนะครับ บวก6 damage โอเคโหมีคีย์ลัดด้วยนะครับ ก็ถือว่าเล่นง่ายใช้ได้เลยนะสำหรับ Anime Vanguard โอเค อัพตัวก่อน <laughs> เหมือนจะหลุดครับ แต่น่าจะปล่อยเข้าบ้านได้อยู่นะ เลือด150นะครับ เหลือเลือดแค่5โอเคก็ถือว่าเกมมันก็ดีเหมือนกันนะ นี่บวกเพิ่ม damage ครับ เฮ้ย นี่คุ้มจริงๆเลยนะครับที่ผมเลือกตัวของโกคูมา เชี่ยโหดเกินครับ สุดยอดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า หลังจากนั้นผมก็นั่งเล่น story ยาวๆนะครับ ตั้งแต่ด่าน1จนถึงด่าน6ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับสำหรับ story ของด่านนาเมกนะครับ ผมก็รออัปเดตต่อไปเลยนะ หลังจากนั้นเพชรผมก็พอที่จะสุ่มนะครับผมก็เลยสุ่มไป10ทีเพื่อมีโอกาสที่จะได้ mythic ครับ โอเคมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้างแล้วโกคูแบ็กออกมาครับ สวยครับตอนนี้ meta พอดีเลยนะ ที่ผมไปดูมานะครับ โอ้โห ตอนนี้ผมมีอิทาจิด้วยแต่ผมน่าจะเอาตัวของอิทาจิออกนะครับ เพราะเนื่องจากตัวมันกากเกินไป ซึ่งอิทาจิผมก็ไปสุ่มได้มานะครับ แล้วก็ Battle Pass ก็โอ้โหเวลขึ้นยากอยู่นะ Battle Pass โอเคไม่พูดนำเพลงไปลุยกันด่านที่3ต่อแล้วกันนะครับ โอเค ก็โกคูแบ็กก็เป็นตัวที่ meta มากนะครับ ใน tier list ที่ผมไปดูมา เพราะว่ามันตัวที่สามารถเพิ่ม damage ของตัวเองได้นะครับ แต่มันก็มีโอกาสที่จะลบ damage ของตัวเองด้วยนะครับ ส่วนคิรัวผมก็เอามาด้วยนะ เพราะว่าเห็นมัน meta เหมือนกันก็เลยหยิบ2ตัวนี้มานะครับ ซึ่งใน tier list ที่ผมไปดูเนี่ย เป็นของคนไทยนะครับ เขาบอกว่าไอ้2ตัวนี้เป็นสุดยอดตัวเลยนะครับผมนะ แล้วก็บอสก็มาแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงประมาณด่าน4นะครับ มั้งนะ เพราะว่าผมมาภาคแยกนะครับ โอเค แล้วก็เล่นต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงด่านที่6แล้วนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่างอมมากๆ ส่วนโกคูแบ็กตอนนี้ damage มัน 1,000 แล้ว บอกเลยว่าเป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะครับ ซึ่งบอสตอนนี้ก็ออกมาแล้วเป็นฟิเซอร์ เลือดอยู่ที่ 6,000 ก็ไหวอยู่ชิวนะครับ แต่มันมี skill stun หมู่นะครับ เป็นน่าจะเป็น LE เพราะว่า stun ไปหลายตัวอยู่ โอเค ก็น่าจะชิวครับ หลังจากนี้ก็น่าจะต้องเคลียร์ story ต่อแล้วครับ โอเค ไหนๆก็มีเพชรและมาสุ่มกันดีกว่าเผื่อได้ mythic นะครับ มีอยู่1,000เพชรสุ่มได้2 roll เกลือ เกลือเจนอสมา อือฮึโคตรเกลือครับ เฮ้ยกอนมา โอเค ได้อยู่สองตัว อนาคตทำเหมือนอนิเมะเวนเจอร์ได้ไหมเนี่ย ที่แบบ10ตัวแล้วเอาไปอีโวเป็น mythic โอเค โอ้โหโคตรเกลือครับ เกลือมาก โอเค สุดยอดเค็มปี๋เลยครับผม โอเค ก็มีแต่ตัวเกลือๆนะที่ได้มา โหดู มีแต่เกลือๆนั้น นี่โหผมก็ต้องขายทิ้งเลยนะครับจำเป็นจริง ๆ ที่ต้องขายทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวคลังมันเต็มนะครับผม โอเคหลังจากนั้นก็มาลง Infinity ต่อนะครับ เพราะว่ามั่นใจครับว่าทำได้แน่นอนนะเออก็เหมือนข้อสอบที่ผมมั่นใจทำได้นะ โอเค ตามหลักแล้ว Infinity ก็น่าจะง่ายแหละครับ ให้ตังมาแบบนี้ก็น่าจะไหวชิวอยู่แหละครับผมนะ โอ้โห เริ่มมาเลือดก็1,100เลยนะครับ แต่ผมมั่นใจในโกคูแบ็ก4ตัวอยู่แล้วว่ามันต้องทำได้แน่นอน สวยแล้วครับทุกคน เอ้ย เลือดมันเยอะเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันยากเกินกว่าที่จะเป็น Infinite แล้วครับ ต้องรีบกลับไปวางด้านหลังเอาวางผิดตัวอีกไม่เป็นไร วางตัวตังก่อนแล้วกันน่าจะยังทันอยู่ครับ ประมาณให้มาที3,500ก็น่าจะไหวอยู่เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ทำการลง Infinity แบบนี้ แล้วก็วน loop ไปบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆ ว่าผมจะลงได้นะ คือแบบมันยากมากครับ คือมันไปไม่ไกลเท่าไหร่นะ สูงสุดก็แค่ 11 wave นะตอนนี้ แล้วก็เรียบร้อยครับ แพ้ราบคาบตามสไตล์ ตาม step เออ ก็ประมาณนี้ครับ ได้เพชรมา100เอง โคตรน้อยครับ บอกเลยว่า Infinity เกมนี้ยากมาก หลังจากที่ผมรู้ว่า Infinity นั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีในการฟาร์มเพชร ผมก็เลยมาฟาร์มใน story แล้วกัน เพราะว่ามันได้ทีละ 80 เพชรนั่นเอง หลังจากนี้ผมก็นั่งฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปเลยแล้วกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ทั้งผู้ชมใหม่แล้วก็ผู้ชมเก่าที่ยังติดตามผมอยู่นะ ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาแล้ว เพราะว่าผมตอนนี้ผมอยู่ประมาณมัธยมต้นเนาะมันทำให้ค่อนข้างที่จะงานเยอะผมยังปรับตัวยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม